สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาสรุปดราม่าแฮชแท็กแบน medemoji กันนะฮะซึ่งตอนนี้คนรีทวิตจะสี่แสนแล้วนะฮะแต่เอางี้ก่อนผมสารภาพนะผมไม่รู้จักเขาเลยนะฮะแต่พอไปดู TikTok เขาแล้วอะเฮ้ยคนตามแบบเกือบสี่ล้านคนน่ะ สามจุดแปด ล้านนะฮะแล้วคนตามระดับนี้ถือว่าเป็นคนที่ดังมากเลยนะฮะซึ่งน้องโมจิเนี่ยก็คือชอบอัดคลิปเต้นอัดคลิป cover นะฮะเป็นไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนาะมันต้องยอมรับว่าด้วยความน่ารักของน้องเขาแหละน้องเขายังเด็กด้วยน่ารักด้วยนะฮะผู้ติดตามก็เลยเยอะมากขนาดนี้นะครับแต่คราวนี้ที่ดราม่ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมันเริ่มมาจากคลิปคลิปนี้เลยฮะ ก็คือเป็นคลิปที่มี เอฟ ซี ชาวลาวคนหนึ่งเนี่ยอัดคลิป TikTok เนี่ยคู่กับน้องโมจินะฮะแต่น้องโมจิเนี่ยกลับตอบกลับว่าอยากจะให้น้องคนนี้เป็นตัวของตัวเองมากกว่า
ตามตรงนะทุกคนคือเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะคะ คือเรามีสิทธิ์ที่จะชอบใครแล้วเราก็จะรักใครก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาลอกเลียนขนาดนั้นก็ได้คือ
คราวนี้ดราม่ามันก็เริ่มเกิดว่าอ้าวทำไมโมจิอ่ะถึงกลับไปตอบกลับกับแฟนคลับอย่างนี้ได้นะเพราะว่าผมทรงนี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องก๊อปอะฮะคนทำทั่วไปอยู่แล้วมันไม่ได้มีใครจดลิขสิทธิ์หรือว่าโมจิไม่ได้ทำขึ้นมาคนแรกคนเดียวนะฮะเพราะนั้นถ้า เอฟ ซี คนไหนจะทำตามมันก็ไม่น่าใช่เรื่องผิดนะฮะดราม่ามันก็เริ่มมาอย่างนี้แล้วก็เริ่มมี เอฟ ซี ของโมจิบางคนเนี่ยเข้าไปต่อว่า เอฟ ซี น้องชาวลาวคนนี้นะฮะ react ช่วงแรกของน้องโมจิเนี่ยฮะโมจิเหมือนกับจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะฮะบอกว่าผมทรงนี้น้อยคนที่จะทำ
แค่สงสัยว่าทำไมมันต้องทำขนาดนั้นคือ ไอ้ข้างหน้านี้โมเชื่อเลยว่า มีส่วนน้อยอะว่ามันจะขนาดเนี้ยแล้วเอาจริงทุกคนคิดยังไงกับคนที่ชอบทำตามเราหรือว่าอะไร ถ้าทำมากเกินไปใครชอบมั่งล่ะคะมันไม่จำเป็นต้องขนาดนี้ก็ได้ไหมเออนั่นแหละคือ แอบแรงอยู่เด้อเมนนี้ number one มากเลย
ซึ่งโมจิอ่ะก็ทำคลิปออกมาแก้ข่าวนะว่าเธอก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นว่าจะไม่ให้ก๊อปหรืออะไรยังไงคือจะทำก็ทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ห่วงเรื่องทรงผมหรือว่าอะไรใครจะเอาไปก็เอาไปไปไปอยากทำอะไรก็เอาไปเลย เออ คือโมไม่ได้หางเรื่องนี้เลย ไม่ได้ห่วงเลย เออ คือโมแค่บอกว่าเป็นตัวของตัวเองนี่คือกูผิด ถ้าเกิดคิดว่าโมห่วงทรงผมทรงนี้มากอะโมจะไปสอนทุกคนทำผมทรงนี้ทำไม จะไปสอนให้ทุกคนตัดอันนี้ตามโมทำไม
แต่จริงๆแล้วดราม่าเรื่องนี้มีคนไปพบว่าน้อง เอฟ ซี ลาวเนี่ยฮะที่คนหาว่าไปก๊อปน้องโมจิเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะถ้าเข้าไปดู TikTok ของเขานะฮะเขาว่าทำทรงผมนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าทัวร์ดราม่าเนี่ยมันก็เริ่มเยอะขึ้นมากเรื่อยๆนะจนโมจิเนี่ยทนไม่ไหวก็เลยอัดคลิปออกมาขอโทษนะฮะ
ทุกคนโมขอโทษนะคะที่โมได้ทำคลิปแบบนั้นลงไป โดยที่โมไม่ได้คิดไตร่ตรองก่อน คือโมไม่ได้มีเจตนาที่จะบูลลี่น้องคนนั้นหรือว่าใครทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน และโมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะห่วงทรงผมเลยนะคะ ทุกคน
ซึ่งคลิปที่เธออาจขอโทษนะฮะคือส่วนตัวฉันแล้วฉันก็รู้สึกว่าเธอก็ขอโทษได้ดีนะแต่ปรากฏว่ามันกลับกลายเป็นดราม่ามากขึ้นคือมันไม่ได้เป็นดราม่าที่คลิปนี้นะทุกคนคือเธออัดคลิปขอโทษมาหลายๆคลิปนะฮะแต่มันไปสะดุดตรงคลิปสุดท้ายฮะตรงที่ทำตอนแรกว่าเธอเป็นคนผิวดำแล้วจู่ๆอ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นผิวขาวซะอย่างนั้นคือคราวนี้คนก็แบบเฮโลกันสิว่าอ้าวทำไมโมจิทำอย่างนี้
แย่แต่สัญญาจะไม่กระทำ
คือตอนนั้นนะคนก็ตอบว่าว่าเฮ้ยทำไมทำทำอย่างนี้ล่ะเธอเหยียดผิวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเจตนาของเธอคืออะไรเธอหมายความว่ายังไงนะฮะโมจิอ่ะก็เลยออกมาแก้ข่าวอีกทีว่าเขาอ่ะไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดคนดำ
ทุกคนคลิปนี้โมก็จะออกมาชี้แจงเรื่องฟิลเตอร์อันนี้นะคะ ที่เหยียดสีผิว คือโมไม่ได้ตั้งใจที่จะไปเหยียดสีผิวคนอื่นเลยนะทุกคนที่โมคิดว่าฟิลเตอร์อันเนี้ยมันเข้ากับเพลงดี แล้วก็คิดว่าไอ้ที่มันเป็นสีผิวดำอ่ะคือเปรียบเทียบว่าตัวเองอ่ะแย่มาก และถ้าเกิดสว่างนี่ก็คือทุกคนอ่ะพร้อมที่จะให้อภัยเราแล้ว
คนก็ยิ่งไม่พอใจไปอีกว่าอ้าวทำไมเธอต้องหาว่าผิวดำเท่ากับแย่ล่ะหลายๆคนก็ออกความเห็นมานะคะว่าเรื่องนี้โมจิทำไม่ถูกเพราะว่าเรื่องของ blackface เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็เราไม่ควรที่จะมาเอามาทำคอนเทนต์หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยฮะคราวนี้พอเกิดประเด็นนี้ขึ้นน่ะดราม่าของโมจิอ่ะมันยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นเนื่องจากว่ามีคนนึงฮะอ้างตัวว่าเป็นแม่ของโมจินะฮะแล้วก็ทักมาใน inbox ของคนคนนึงที่เขาตำหนิโมจิซึ่งคนคนนี้ทักมาแล้วก็แบบใช้คำหยาบคายตอนแรกมากเลยทุกคนเขาทักมาบอกว่าจะแจ้งความกลับขึ้นมึงขึ้นกูนะฮะมีการแช่งนะมีการพยายามโทรแล้วก็ให้รับสายนะฮะแต่พอผ่านไปอีกวันนึงเนี่ยกลับกลายเป็นอีกคนไปเลยเนี่ยฮะถ้าหนูมีปัญหาอะไรกับลูกแม่มาคุยกับแม่ได้แม่จะไม่ว่าเรามาคุยกันดีๆบาบาบาคือเมื่อคืนอ่ะเพิ่งด่าแบบแรงมากแล้วก็พอมาตอนเช้าเนี่ยฮะก็กลับกลายเป็นอีกคนเลยแล้วคือเพื่อนๆคิดว่ายังไงอ่ะเพื่อนๆคิดว่ามันคือการคุกคามไหมฮะซึ่งเจ้าตัวคนที่เอาเรื่องนี้มาเผยแพร่นะฮะก็โพสต์ตัวเนี้ยลง Facebook ซึ่งมีคนแชร์ไปเกือบ เจ็ดพัน แชร์เลยนะฮะซึ่งคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่ของโมจิเนี่ยฮะได้โพสต์ว่าโมจิเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่ามีคนจับโป๊ะเว้ยว่าเฮ้ยแจ้งความทิพย์หรือเปล่าเพราะว่ารูปอ่ะมันดูเบอร์เบอร์มันดูมีจุดที่มันไม่สมจริงอ่ะซึ่งอันนี้ผมไม่ขอ confirm นะฮะว่าเป็นรูปตัดต่อหรือรูปจริงหรือรูปแต่งอะไรก็ตามอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนเลยนะฮะแต่มันไม่ใช่มีแค่รูปนี้รูปเดียวมันยังมีรูปอื่นที่โมจิลงใน story ไอ จี รูปพวกนี้มันเป็นรูปที่ไปหาใน Google ก็ได้อ่ะรูปนี้อีกฮะรูปนี้ก็เหมือนกันรูปนี้ก็ไปหาใน Google ได้อีกนะฮะคนก็มองว่าอุ๊ยสรุปแล้วไปแจ้งความจริงหรือเปล่าหรือไปแจ้งทิปหรือยังไงทำไมจะต้องเอารูปใน Google มาด้วยนะครับ เพื่อนๆจริงๆอ่ะดราม่ามันควรจะจบจากตรงนี้แล้วใช่ไหมว่าแจ้งความก็จบถูกไหมแต่มันยังไม่จบเนื่องจากว่าจู่ๆอ่ะใน Twitter อ่ะมีการเตือนกันเต็มไปหมดเลยเว้ยว่าเนี่ยอย่าเข้าไปดู story ไอ จี ของนางนะอย่าไปดู story ไอ จี ของ medemoji นะคือคนก็งงกันว่าเฮ้ยทำไมเตือนอะไรกันปรากฏว่าโมจิเนี่ยโพสต์รูปผีใน ไอ จี Story ของตัวเองฮะผมขอไม่เอามาลงนะเพราะว่ามันน่ากลัวมากแต่เล่าสั้นๆว่าถ้าสมมติว่าเรากดไปดูเนี่ยมันก็จะมีรูปผีต่างๆนะฮะแต่รูปที่พีคที่สุดก็คือรูปสุดท้ายมันจะเป็นรูปที่มีเก้าอี้นั่งอยู่แล้วก็สักพักหนึ่งอ่ะจะมีรูปผีโผล่มาแบบ jump scare ให้คนตกใจอะฮะซึ่งเรื่องนี้มันเป็นประเด็นมากเพราะว่าคนในทวิตอ่ะไม่พอใจมากคือเขาบอกกันว่าทำไมจะต้องมาเล่น jump scare อะไรอย่างนี้ด้วยคือมันไม่มันไม่มีประโยชน์ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยถ้าสมมุติว่าคนจิตอ่อนคนขวัญอ่อนมาดูเนี่ยฮะมันอาจจะส่งผลเสียร้ายแรงที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ฮะบางคนถึงกับโพสต์รูปซองยาเลยนะบอกว่าเนี่ย คือฉันดูของเธอแล้วนะแล้วฉันตกใจมากอาการฉันกำเริบถึงขนาดที่จะต้องกินยาเลยอะไรเงี้ยนะฮะหลายๆคนอ่ะเป็นห่วงกันว่าคนติดตามเธออ่ะสองแสนกว่าคนเลยนะมันจะต้องมีคนที่แบบจิตอ่อนที่เขาดูแล้วเขาจะต้องตกใจมากๆอะฮะหลายคนก็ไม่พอใจว่าทำไมจะต้องมาโพสอะไรที่มันน่ากลัวแบบนี้ด้วยซึ่งเราบอกกันนะว่าเรื่องของลงภาพผีใน ไอ จี Story เนี่ยแล้วก็เรื่องของการใช้ฟิลเตอร์ Blackface นะฮะจริงๆแล้วว่าก่อนที่จะมี hashtag แบน medemoji นะจริงๆแล้วอ่ะมีคนมาติเรื่องนี้กับน้องโมจิแล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนที่มี hashtag ตั้งแต่ก่อนมีดราม่าแล้วด้วยแต่หลายๆคนที่ออกมา defend เรื่องนี้ปรากฏว่าโดนลูกหาบของน้องโมจิเนี่ยถล่มแบบเต็มที่เลยฮะ
คือใครที่ทำออกมาก็คือมันผิดแล้วไง เป็นการเหยียดสีผิวแล้วนะ คือบอกว่า เอ้ย ไม่ได้บอกว่าสีผิวดำไม่สวยสักหน่อย แต่ไม่มึงมันคือการเปลี่ยนสีผิวจากดำเป็นขาว
ออกมากระจายข่าวนะคะ ว่าอย่าไปส่องอย่าไปดูนะคะ คนขวัญอ่อนอย่าลองของนะ อันนี้พูดจริง ๆนะคะ ทุกคนอยากฝากไปถึงคนนี้นะคะว่าเวลาคุณจะทำอะไรลงอะไรใน ไอ จี อ่ะผู้ติดตามคุณน่ะน่าจะเป็นเด็กหลายคนนะคะ ช่วยคำนึงถึงผู้ติดตาม สองแสนกว่าคนของคุณนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่างพี่ผมแดงเนี่ยเขามา defend เรื่องรูปผีใน ไอ จี ใช่ไหมฮะว่าไม่เห็นด้วยแต่ปรากฏว่าก็มีคนมาบอกว่านี่ไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ ไอ จี เขาเขาจะลงอะไรก็เรื่องของเขาเรามองว่าเผือกนะเงี้ยคือไปด่าพี่ผมแดงอีกแล้วบางคนก็บอกว่าแค่ตกใจไม่ได้ตายค่ะอาจแค่โทรศัพท์แตกแล้วมันก็เป็นแค่รูปไม่ใช่เจอตัวจริงสักหน่อยหรือพี่อิจฉาที่เขาดังกว่าน่ะคือมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วฮะที่ลูกหาบพยายามจะทำร้ายคนที่พยายามมา defend นะครับแล้วนอกจากเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องอื่นอีกอย่างเช่นมีคนขุดเจอว่าน้องโมจิเนี่ยเคยรับโฆษณาเว็บพนันซึ่งตัวเองอ่ะมีคนติดตามอยู่หลายล้านคนนะฮะแต่การโฆษณาพนันเนี่ยมันจะทำให้เยาวชนต่างๆเนี่ยเลียนแบบหรือว่าทำตามหรือเปล่าหรือเคสเนี่ยฮะที่คนมองว่าเอ๊ะตรรกะของโมจิเนี่ยมันดูบ้งๆนิดนึงนะอย่างเช่นมันมีเคสเคสนี้ฮะมันเป็นเคสที่มีคนมาถามใน TikTok ว่าเอ๊ะน้องโมจิเนี่ยเป็นคนที่ไหนครับแล้วก็มี เอฟ ซี มาตอบแทนให้นะฮะว่าขุนสถานแต่ปรากฏว่าน้องโมจิอ่ะไม่โอเคเว้ยเขาโมจิไม่พอใจที่ เอฟ ซี มาตอบให้ถึงกับอัดคลิป TikTok ว่าเลยบอกว่าโมจิไม่โอเคนะที่มาตอบให้คือ งงไหมอ่ะ คือคือยังไงอ่ะคือทำทำไมถึงไม่พอใจฮะซึ่งมันมันก็เป็น fact มันก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ เอฟ ซี ก็มาช่วยตอบแทนคุณซึ่งมันมันมันไม่ดีเหรออันนี้ผมผมก็ไม่เข้าใจน้องโมจิจริงๆนะฮะว่าเขาเขาเขากำลังหมายถึงอะไรนะฮะหรือโมจิเขาต้องการตอบคอมเมนต์คนเดียวเองทุกคอมเมนต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ ไอ จี ของน้องโมจิเนี่ยก็ได้ตั้งเป็น private แล้วนะฮะและตอนนี้ก็ดราม่าก็จบอยู่แค่นี้นะฮะคราวนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างลองคอมเมนต์กันมาดูนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าเราก็เข้าใจในตัวโมจิในบางประเด็นนะอย่างเช่นเรื่อง blackface เนี่ยคือส่วนตัวแล้วผมมองว่าโมจิไม่น่าจะตั้งใจที่จะเหยียดแต่โมจิเล่นผิดประเด็นไปหน่อยคือเราเข้าใจแหละว่าโมจิเนี่ยตั้งใจที่จะทำให้เรื่องนี้มันเป็น contrast ก็คือตอนแรกมีความมืดมนแล้วตอนหลังเนี่ยก็ชีวิตก็สว่างไสวแต่ว่าโมจิเนี่ยไปพลาดตรงที่ดันไปเล่นประเด็นเรื่องสีผิวจริงๆแล้วมันมีฟิลเตอร์หลายอย่างจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ฟิลเตอร์สีผิวก็ได้ไปใช้ฟิลเตอร์ว่าตอนแรกๆห้องหม่นก็ได้แล้วตอนหลังก็คือห้องสว่างไสวโลกสว่างไสวอะไรอย่างเงี้ยเธออ่ะพลาดไปที่ เล่นประเด็นที่สีผิวนะฮะ ส่วนเรื่องการตัดต่อรูปภาพอันเนี้ยอันนี้ไม่ขอ confirm แต่ว่าให้น้องโมจิออกมาพูดเอง ซึ่งก็รอการแถลงของน้องโมจินะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัดต่อรูปจริงหรือเปล่า หรือว่าเคยโฆษณาพนันบอลไหม ยังไงก็เดี๋ยวรอน้องเข้ามาแถลงอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอ่ะก็พิมพ์มานะเดี๋ยวจะรออ่านนะครับ วันนี้ไปละ บาย